REVO สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ สี่พัน โลครับพี่น้องนะ สี่พัน โลโฉมใหม่ล่าสุดออกรถศูนย์บาทงวดผ่อนแค่ หกพัน บาทครับพี่น้องมาสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับชมวัยรุ่นบักนารอนะบักนารอครับพี่น้องรอแห้งนะนาเกาหลีชุดแต่งรอบคันนะแม็กไม้ยางไม้ที่ อี สามเจ็ด เลเซอร์แดงยางยีราพร้อมนะโฉมใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลขไมล์ สี่พัน โลนะไมล์แท้หรือว่าไมล์กอเดี๋ยวมาดูกับไอ้เสียมครับนะรอบคันครับชุดแต่งชุดแต่งรอบคันพร้อมกับคิ้วล้อล้อนะล้อไม้ครอบเบรกแบมโบแม็กเลเซอร์แดงจัดของแพง ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันโอ้โห ชมไว้ล้น อ๋อเบิ่งดูอยากให้เบิ่งเอา ยักดึงออกมาเบิ่งเลย บ่ถอดบ่แกะ ฮะนี่มันรถมือสองหรือว่ามันรถป้ายแดงวะเนี่ยยังไม่แกะ โอ้โหมึงออกมามึงผ่อนไหมเนี่ยกูถามจริงมึงปล่อยยึดเลยเหรอวะเนี่ย นะออกมาสามเดือนไม่ผ่อนปล่อยยึดเลยเหรอวะเนี่ยใหม่ขนาดนี้ เอารถชนมาหรือเปล่าวะทำไมใหม่จังเลยทำไมมันขายวะ เลขไมล์สี่พันโล หน่วยสิบร้อยพันหน่วยสิบร้อยพันสี่พันโลเบิ้งเบิ้งสามรอบก็แล้วยังสี่พันโลอยู่พี่น้องนะเอาหัวเกียร์ หัวเกียร์บ่ถลอกปอกเปิกเลย ปาดเบิ้งมือจับ มือมองหัวมองไอ้พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกปอกเปิก นะหน้าจุงหน้าจอ โอ้โหใหม่แท้สติกเกอร์มึงยังไม่แกะเลยอ่ะ อะ รถเป็นไรทำไมใหม่ขนาดนี้เอา ผ่าหลังคา อะ ถุงยางยังไม่ถอดเลย เอ้ย เป็นไปได้ไงสี่พันโลเอา เอาอาร์ค ตีลังกามาไหมอาร์คอยู่ครบ เอ้ย สี่พันโลเป็นไปได้ไงรถ เอา ไม่กิฟ โอ้โหพื้น มันมีฮอตขีดินเลย นะไม่แห้งใช่ไหม REVO สองพันยี่สิบเอ็ด สี่พันโลออกรถศูนย์บาทปีแรกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนผ่อน หกพัน ชุดแต่งคิ้วล้อล้อล้อสเกิร์ตของ ที อาร์ ดี Sport นะอันนี้อะไร ล้อเดิมจากศูนย์สิครับ นะมาหาไอ้ นะมึงจะได้ล้อเดิมทำไมอ่ะเปลี่ยนล้อใหม่สิครับยกล้อเดิมออกใส่ล้อใหม่ไปเลย เอฟ ซี ไม่ต้องถามหลายมันจะได้ล้อครับพี่น้องเออเพราะว่าอยากออกให้มึงนี่ให้มันล้อให้มันสุดคือจังไอ้ครับ นะต้องแม็กใหม่ยางใหม่เห็นไหมเพิ่งจะเปลี่ยนมานี่ยางยังใหม่กิฟเลยนะเนี่ยยางยังไม่ถึงปีเลยมึงเปลี่ยนซะแล้ว อะ ไอ้เปลี่ยนซะแล้วยางยังไม่ถึงปีเลยอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยดิ ดูห้องเครื่องหน่อยดิ อ่ะรถทำไมมันสี่พันโลดูห้องเครื่องหน่อยดิ อ้าวเป็นไปได้ฝากระโปรงยังไม่ถอดเลยเป็นไปได้ อ่ะ อ่าเครื่อง สองจุดสี่ เครื่องมีออกแอกออกแอกไหม มีควันไหม รถมันมีปัญหาไหมทำไมมันใหม่ยังเลย น้ำมันเครื่องทำไมมันใสยังเลย โอ้โห สี่พันโลน็อตไม่ขยับสักตัว นะ ติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหัวน็อตทุกจุด L อยู่ครบ R อยู่ครบ อ่ะระบบปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส นะมาฟรีดาว ออกรถศูนย์บาทครับ REVO สองจุดสี่ สองพันยี่สิบเอ็ดโฉมใหม่ล่าสุด สี่พัน โลนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะบัตรประชาชนไม่เดียวรับรถจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพจบศูนย์บาทปีแรก เอฟ ซี เอาไปผ่อนงวด หกพันเก้าร้อย หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น แคปหน้าจอเอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท เอฟ ซี ที่รับชมคลิปวิดีโออยู่นี่อยู่นี่อยู่พิมพ์คำว่างามครับไอ้เสมพิมพ์คำว่าแก้วครับไอ้เสมพิมพ์คำว่ารอครับไอ้เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถบ้านขายรถซิ่งบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรปิดเล่มให้ฮอตหน้าบ้าน ขอให้นึกถึงไอ้เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอตหน้าบ้านครับพี่น้องนะรีโวไมล์สี่พันโลน็อตแม่ขยับสักสักโตเอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้องวัยรุ่นจบศูนย์บาทส่งฟรีทั่วไทยกาววัยรุ่น